ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกับคำภูพะเลาะเนาะค่ะ วันนี้คำภูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาตาเนาะค่ะ นาตาเพิ่นฝันต่องวดอีกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะกับบ่เป็นการเสียเวลาเฮากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาตาพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะนาตาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องตาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้เดินทางมาตามตัวเลขตามแนวทางกับนาตา หลังจากที่ได้เห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะ เอฟ ซี เนาะมื้อนี้มาฮอดบ้านฮอดเฮือนนาตาได้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
กาได้ยินว่าเพิ่นฝันค่ะ
ค่ะ
เรื่องเล่าวความฝันของนาตาสิเป็นจังไดกะเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่นาตาเป็นจังไดฝันจังได
ค่ะ ความฝันเนาะค่ะ ก็ฝันว่า ชวนพี่น้องเนาะ ชวนพี่น้องไปเฮ็ดบุญจั่งซี้นะ
ค่ะ
ชวนกันว่าเออวัดนี้คือจั่งเพิ่นมีสังฆทานหรืออิหยังนี่ล่ะ ก็เลยชวนพี่น้องไปเฮ็ดเนาะ ก็มีป้าจันป้าแลงนี่ล่ะ คนในครอบครัวไป
อืมค่ะ
บัดนี้ รถพาไปนั่นรถป้าจันเนาะพาไปขับไปได้ครึ่งทางแล้วโซเฟอร์เนาะพ่อน้องดีมมันเป็นคนขับเพิ่นว่าเพิ่นปวดขา เพิ่นปวดขาเพิ่นก็เลยให้น้าตาเป็นคนขับแทน
ค่ะ
บัดนี้น้าตาก็ขับขับไปเรื่อยๆเนาะทางไปนั่นแหมมันเป็นแบบว่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โค้งเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงบัดนี้ไปพ้อแยก พ้อแยกรถก็แบบหลายจักสิไปซ้ายไปขวาเนาะโอ้ยวัดอยู่ทางใดน้อก็เลยว่า ก็เลยตัดสินใจว่าเออเสี่ยงดวงเอาไปทางขวาก็เลยว่า ก็ไปเรื่อยๆค่ะใครอยู่ไปพ้อวัดค่ะพี่น้อง บัดนี้ไปพ้อวัดเพิ่นนั่นงามงามเด้ วัดเพิ่นนั่นแนมไปนั่นศาลาเพิ่นก็ บ่ใหญ่แรงดอกค่ะแต่ว่า อัน ลงจากรถแล้วนั่นผัดมีพระลงมานำเดะ
อืม
พระอยู่วัดบ้านเฮานั่นล่ะวัดบ้านเป็ดนั่นลงมาเอ้าคือจั่งมาแต่ครอบครัวพระเพิ่นมาแต่ไสก็เลยว่า
โอ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะมาทำบุญคือกันเพิ่นว่าเนาะ
้ ค่ะ
ลงแล้ววัดเพิ่นนั่นก็เป็นวัดที่ คือจั่งอยู่ในภู อยู่ในภูแต่ว่าก็บ่ใหญ่แรงดอกศาลาแต่ว่าหั้นงามวัดเพิ่นนั่น
ค่ะ ค่ะ
งาม อันมีพญานาคโค้งขึ้น
ค่ะ
ปั้นเป็นแบบว่าโค้งเข้ากันซี้นะ
อืมมีรูปปั้นพญานาค
นั่นล่ะ แม่น งามพพญานาคนั่นก็เป็นพญานาคสีแบบงามเหลี่ยมม่องๆนั่นแหม
ค่ะ อันที่แรกเดี๋ยวเด้อนาตาขอถามแหน่จักหน่อย
บ่แม่นธรรมดา ค่ะ
อันที่แรกนี่ไปนี่ไปแต่ครอบครัวเจ้าของไปกับพี่สาว
แม่น
สองคนกับนาตาอีกคนหนึ่งแล้วก็แฟนนาตา
แม่น แม่น
เป็นสี่คน
แม่น
แต่ว่าบักตอนลงจากรถนั่น
อืม
มีพระมานำผู้หนึ่ง
สามสี่รูปพู้นค่ะ
โอ้สามสี่ รูป
แม่น
เป็นพระที่ประจำวัดอยู่บ้านเป็ดที่น้าตารู้จัก
แม่น แม่นจ้ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
อืม ก็จำชื่อเพิ่นได้อยู่ ก็ก็แปลกใจอยู่
โอ้
อืม ก็บัดนี้ก็เข้าไปในไอ้ศาลาเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เข้าไปในศาลาก็มีคนก็บ่หลายปานใดดอกประมาณซาวสามสิบคนเนาะ เพราะว่าวัดมันอยู่ในภู
ค่ะ อื
บัดนี้เพิ่นก็มีการแจกอิหยังนี่ล่ะค่ะ
ม
แจกเป็น อั่น เป็นเหรียญหรืออิหยังนี่ล่ะ เขาก็แย่งกันเอาแหม เขาแย่งกันเอาแซวแซวอยู่
ค่ะ
น้าตาก็เลยว่า อุ๊ย เขาเฮ็ดอิหยังกันน้อ บัดนี้เพิ่นก็เห็นเขาแย่งเอาอิหยังกันก็นั่งเฉยอยู่ ก็เลยว่า อุ๊ย เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกัน บัดก็เลยมีพระรูปหนึ่งเพิ่นว่า เข้าไปเอานำเขาแม้เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า อั่น หนูบ่อยากเข้าไปแย่งเอาเว้ยค่ะ หนูท่าเอาอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
น้าตาว่าเนาะ เพิ่นก็เลยว่า เออ เข้าไปเอาโลดเพิ่นว่า อั่น คันมันจะเป็นของไผนั่น จะได้เองดอกเพิ่นว่า
อืม
น้าตาก็ใจน้อยใจใหญ่ไปเอาหรือบ่ไปเอา เออ เดี๋ยวมาแล้วก็เข้าไปเอาเนาะ ก็เลยไป
ค่ะ
บัดนี้มันเหลือสองคนสุดท้าย
ค่ะ
มันมีแผ่นเดียวแต่ว่ามันนั่นเหลือสองคน
อื ม ค่ะ
ก็มีผู้หนึ่ง แล้วว่าเขาก็สิไปทำบุญคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นแผ่นคือจั่งแผ่นทองนี่ล่ะ ก็จับกันอยู่จั่งซี้เนาะ
จับแบบ
แม่นแบบว่าคนละข้างนี่ล่ะ
คนละข้าง อื ม
ดึงก็ละสน
เออ อันนี้ลูกชายเนาะค่ะ
น้องฟิล์มน้องฟิล์มครับ
อัน น้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มครับบัดนี้ก็ดึงก็จับจั่งซี้เนาะ ก็ยู้กันไปยู้กันมาจั่งซี้
ค่ะ เออ
จับหนุกไปหนุกมา
แม่นแบบว่าแย่งกันนะ คือ คือ คือเราแย่งอิหยังกันนี่นะ
ค่ะ
ในใจก็คิด โอ๊ย คือก็บ่อยากแย่ง จั่งหนึ่งเพิ่นก็ว่าคันมันเป็นของเรามันก็สิเป็นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ยกไปแล้วก็เลยอธิษฐานเนาะ ก็เลยตั้งจิตว่า อั่น คันแม่นแผ่นทองตัวนี้ มันสิเป็นของผู้ข้า คันดึงกลับมาบาดนี้ก็ให้มันมาหาเจ้าของ คันบ่แม่นของเจ้าของก็ให้ไปหาเพิ่นเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้นะเพราะว่าบ่อยากแย่ง
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้ก็เลยดึงปุ๊ดออกมาบาดนี้ ก็เลยแนมเบิ่งในแผ่นอันนี้เนาะว่ามันเป็นหยัง ก็เป็นแผ่นทองเนาะค่ะ เป็นแผ่นทอง
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นแบบเพิ่นเขียนอักขระหยังก็บ่รู้ แต่รู้แต่ว่ามันเป็นแผ่นทองเนาะค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลย ก็เลยคิดในใจ อ้าว มันเป็นของเราบ่ ก็เลยสาธุเอาบาดนี้ค่ะ
บ่มีเลขมีหยังแม่นบ่
บ่ค่ะ ในแผ่นทองน่ะบ่มีเลขหยัง
อืม
บ่มีเลขหยัง
ค่ะ
ก็เลยว่า แต่ว่าน้าตานั่นคัน คันฝันเห็นพระจั่งซี้นะ
ค่ะ
ฝันเห็นพระนี่
เลขโชคบ่
ส่วนมากสิเป็นเลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก้า
เลขเก้ากับเลขแปดจั่งซี้นะเพราะว่าพระเพิ่น
ค่ะ
เป็นเลขเก้าเลขแปด
สูงนั่นนะ
ค่ะ
แม่น แล้วก็
เก้ากับแปดอันไหนเข้ากว่ากันทำสองเบิ่ง
ผมชอบเบิ่งแปด
แปดเข้ากว่าเก้า
แปดสิมา
แม่นแปดสิมาแม่นเป็นแปดเนาะ
ฝันเห็นพระก็ต้องเป็นแปด
ค่ะ
เป็นแปด
ก็แล้วแต่ แต่เพิ่นมัก ผู้เพิ่นมักเนาะ
เอาบาดนี้ ฝันซ้ำนี่เลยบ่น้าตา
แม่นค่ะ
บาดนี้โตเลขนี่สิเอาเป็นตัวใดน้าตา ตีตีให้ เอฟ ซี แน่น้าตา
คันแม่นตีบ่
ค่ะ
น้าตาก็สิว่าจะจะลองซื้อป้ายรถ
ค่ะ
ป้ายรถผู้เพิ่นพาไปนั่นนะ
เพราะว่าขี่รถ ขี่รถไป
บัดนี้เป็นรถเอื้อย เอื้อยเอื้อยผู้เพิ่นอยู่บ้านเป็ดเนาะรถป้าจันเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็จำเลขทะเบียนเพิ่นได้สี่สี่แปด
ค่ะ
สี่สี่สี่แปดนั่นนะ
โอ้
สี่สี่แปด
สี่สี่แปดสาม
สี่สี่
สี่
ตัวเนาะค่ะ
แปด
อันสี่โต
เลขสามตัว
สี่สี
สี่สี่
่
สี่สี่
สี่แปด
โอ
สอง้ สี่แล้วก็
ค่ะค่ะ
สองสี่แล้วก็แปด
แปดนะคะ
แม่นค่ะจำได้ว่ารถเพิ่นป้ายตัวนี้นะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คิดอยู่ว่าหรือมันสิออกป้ายรถเพิ่นตัวนี้
ค่ะ
หรือว่าก็เป็นเกี่ยวกับมีเกี่ยวกับเลขแปดเกี่ยวกับพระจั่งซี้นะ
ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถก็มีแปดอยู่แล้วเนาะน้าตา
ค่ะ
แม่นแม่น
เนาะ ค่ะ บาดนี
สี่สี่แป้ด
ขอถามน้าตาอีกจักหน่อยเด้อน้าตาเด้อ
จ้า
ในความฝันชุดนี้นี่ฝันมื้อใด
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
บาดนี้มีความฝันอีกชุดอื่นบ่ที่มีตัวเลขชุดอื่นบ่เว้าให้ฟังแหน่น้าตา
แม่อันชุดอื่นนั่นฝันก่อนๆเนาะค่ะไปไปเล่นนำเอื้อยอยู่บุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝันเลขสองหก
สองหก
แม่น
อือได้สองหกฝันว่าจั่งใดจั่งได้สองหกน้าตา
สองหก ก็ฝันว่าเพิ่นแจกเหรียญคือกันนี่ล่ะค่ะ
โอ้ เห็นเลขในเหรียญบ่
อันตัวนี้เพิ่นให้เป็นบัตรคิว
โอ
เขาแจกเขาแจกแล้วก็เพิ่นก็ให้ไปเอาเนาะ
้ ค่ะ
แล้วตาก็แบบจั่งซี้ล่ะบ่อยากไปเอาว่าอันคนมันหลายแต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ว่าให้ไปเอาเพิ่นก็ให้บัตรคิวให้
ค่ะ ค่ะ เลขอยู่ในบัตรคิวน่ะเป็นสองหก
แม่ แม่นค่ะ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมนี่ก็
ฝันหลายมื้อล่ะ
เป็นเรื่องราวความฝันของน้าตาเนาะค่ะเนาะ
ดึง ดึงไปดึงมาอาจจะ
ค่ะ
ฝันต่อบิกอยู่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
ฝันต่อบิก
มาในรอบนี้ก็ฝันว่าได้ไปทำบุญกับครอบครัว
แม่น
ไปกันสามคนสี่คน แต่ว่าตอนไปนั่นบ่มีพระไปนำแต่ว่าพอสิลงรถแล้ว
แม่น
พระจักมาแต่ไสสามองค์สี่องค์แม่นบ่น้าตาค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะน่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้าตา
ก็งงคือกัน
ทะเบียนรถเพิ่นก็สี่สี่สี่แปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นค่ะ
มีหยังสิถามอีกบ่เนาะค่ะป้าบน
โค้งฝันต่อบิกกับตัวนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะเป็นโค้งสุดท้าย
จ้า
อืม
ของเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่า
ต่อบิกเพิ่นก็ให้แล้วแม่นบ่
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
อืมต่อบิกเพิ่นก็ให้แล้วมันคือในใจอยู่บ่เด็
แม่นค่ะ
เพราะว่าดึงกลับไปก็มาดึงเลยเป็นของเฮาแม่นบ่
แม่นดึงกันไปมาจั่งซี้นะเพิ่น
แม่นค่ะ
ค่ะ
ก็ว่าคันคันอันเป็นของไผก็ผู้นั้นสิได้เพิ่นว่าเนาะก็เลยอธิษฐานแบบเว้าให้
ค่ะ
เอฟ ซี ฟังนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บัดทีนี้ดอกไม้หน้าบ้านมันออกดอกเนาะค่ะก็ถ่ายเอาเด้อ
นกว่า อ๋อ
ค่ะ
ดอกไม้หน้าบ้านของเพิ่นค่ะ
แม่นดอกบานเศรษฐีเพิ่นเอิ้น
เพิ่นก็เสียถือเนาะ
เด้อสิไปถ่ายดอกไม้หน้าบ้านของ
แม่น
ขาออกก็ถือแม่นบ่
เพิ่น
แม่น
เด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อ
เพิ่นสิมักถือเลขเนาะ
แม่นคันออกดอกยามใดมีโชคเข้าค่ะ
ค่ะที่ไปถ่าย ดอกไม้เพิ่นเนาะค่ะ
ป
นี่ดอกีไม้เพิ่นคัน
ปีพศอ่าเอามาปลูกปีพศ
คันออกดอกยามใดเพิ่นว่าเพิ่นก็มีโศกเนาะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เพิ่นมีโศกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะดอกไม้ของเพิ่น
เอาต้นดอกเศรษฐีมาปลูก มันออกดอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีโชคอยู่สามงวดติด
ค่ะ
ป๊าด
จนได้เหมารถตู้ไปหาน้องสาวอยู่อุดรเพิ่นเอ่อเพิ่นบวชอยู่ญี่ปุ่นเนาะค่ะเพิ่นเป็นแม่ชีอยู่วัดนี่
ค่ะ ค่ะ อุ้ยเว้ามาขนคิงลุก
ก็ได้มีเงินไปทำบุญนำเพิ่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมก็อธิษฐานว่าให้มีโชคลาภให้ได้ไปหาน้องเด้อได้เหมารถตู้ไปค่ะพาพี่พาน้องไป
มา ค่ะ
ไปทำบุญ
ค่ะ
ต้นอันนี้ออกดอกค่ะ
เนาะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะน้าตา
บ้านเลขที่สองหนึ่งแปด
อื
สองหนึ่งแปดแปดก็มาอีกแล้วเนาะค่ะ
ม
มา
แม่น
บ่ป๋าแปดเนาะ
เชื่อมต่อกันเลย
แม่น
แต่ว่าแต่ว่ารอบนี้สิพิเศษแน่เนาะน้าตาเพราะว่าต้นว่านเศรษฐีออกดอกเนาะให้โชคเนาะ
ลองสิ แม่น แม่นค่ะ แม่น
อื
แต่ว่างวดนั้นแปดหนึ่งเต็มๆตอนมันออกดอกนั่น
ม ค่ะ ค่ะ
ฝันอันเกี่ยวกับป่านเลขที่ล่ะก็เลยซื้อ้
โอ
แบบบ่ได้กลับเลย
ค่ะ
บ่ได้กลับเลย
เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ที่แบ่งปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ค่
ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมันหมานกันทุกคนเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูผ้าเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนาตาเนาะค่ะ ตัวเลขของนาตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปทำบุญเนาะค่ะ เพิ่นได้ขี่รถไปทำบุญเนาะค่ะ เป็นรถของเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นขึ้นขี่รถเอื้อยเพิ่นไปทำบุญเนาะค่ะ ทะเบียนรถของที่ขั้นเพิ่นขี่ไปทำบุญน่ะเนาะค่ะ กะสี่สี่สี่แปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่สี่สี่แปดค่ะ บ้านเด็กที่ของเพิ่นก็สองหนึ่งแปดค่ะหนึ่งกันยาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โศกๆมันๆนำลำรวยๆค่ะ เขามาเห็นคลิปคำพูพาเลาะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพะเลาะนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพะเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ